You make me feel so.
งานอ่ะพ่อเบิ่งมือผมมาดิ มือนะครับมือหนึ่งผมจับหัวน็อตเด้อมือหนึ่งผมจับแผ่นนะครับ คลายออกจักหน่อยเพราะมันดึงขึ้นได้เด้อ คลายออกน้อยๆนะครับแล้วก็ดึงขึ้นได้แล้วก็พ่อ เอาก็ล็อกไว้บัดล็อกแน่นๆเด้อครับ อย่าให้มันมีหัวน็อตถูลงไปข้างล่างเด้แตกเด้ตะแกรงพ่อน่ะ ครับเปิดตัวนี้บัดนี้ สวัสดีครับแมวดีครับ
จ้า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 
ครับผมมื้อนี้นะครับมีโอกาสนะครับเดี๋ยวมาส่งลงสีนะครับ คุณพ่อนะครับ อยู่ทาง จังหวัดศรีสะเกษเฮาเนาะพ่อเนาะ
บ้านโนนสัง
นะครับอ่ะพ่อบอกชื่อให้ผมนะครับพ่ออยู่ชื่อหยังบ้านไหน
ชื่อวัฒนา
ครับผม
อยู่บ้านโนนสังตำบลโนนสัง
ครับผม
อำเภอกันทรม
ครับผม
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับ
ครับ
รุ่นของพ่อนะครับ จะเป็นรุ่น
ที่
3 in 1 พลัสนะครับ ผม ข้อดีนะครับ จะมีชุดตะแกรงร่อนข้าวเปลือกนะครับ สามารถคัดสิ่งเจือปนที่มากับเขาได้นะครับ เหมาะสำหรับครัวเรือนนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นคอกงัวคอกควายพ่อเฮานะครับ ห้ามบ่ได้ถิ่มเนาะพ่อเนาะ
พอ
นะครับ ลูกสีเขาให้เบิ่งแล้วเป็นยังไงเนี่ยพ่อ
ดีอยู่
ใครเนาะพ่อเนาะ
ดี
นะครับ
แต่ว่าท่านหูปัญหาเนี่ยมันท่านใส่
ครับผมอ่ะนะครับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อนะครับ
ครับครับครับ
คุณแม่อีกเทื่อนึงนะครับที่ไว้วางใจบริษัทนะครับให้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับเบอร์โทรจะขึ้นให้อยู่ด้านล่างนะครับ มื้อนี้นะครับต้องขอขอบคุณพ่ออีกเทื่อนึงนะครับ
ครับครับครับ
จ้าสวัสดีค่ะจ้า
แม่ขอบคุณนะครับ